การบ้านที่ 7 เรื่อง ระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย จัดทำโดยนางสาวปฏิมา ทาราชา 1 ระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย ระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย คือ ระบบฐานข้อมูลที่มีฐานข้อมูลกระจายเก็บอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์หลายเครื่องที่ติดตั้งในสถานที่ต่างๆ โดยระบบคอมพิวเตอร์เหล่านี้เชื่อมต่อสื่อสารกันในลักษณะของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งผู้ใช้สามารถเรียกใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในเครื่องใดก็ได้ โดยผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องทราบว่าข้อมูลที่เรียกใช้นั้นถูกจัดเก็บไว้ที่เครื่องใด 2. คุณสมบัติของระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย คุณสมบัติของระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย ซึ่งดร. ซี เจ เดส ได้กำหนดไว้เป็นพื้นฐานการปฏิบัติงาน มีคุณสมบัติสำคัญดังนี้ 1. ความเป็นอิสระเฉพาะที่ 2. ไม่ขึ้นกับที่ตั้งฐานข้อมูลที่เป็นศูนย์กลาง 3. การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดชะงัก 2.4 ความเป็นอิสระในสถานที่ 2.5 ความเป็นอิสระในการแบ่งแยกข้อมูล 2.6 ความเป็นอิสระในการจัดเก็บข้อมูลซ้ำกัน 2.7 การประมวลผลแบบคิวรีแบบกระจาย 2.8 การประมวลผลรายการเปลี่ยนแปลง 2.9 ความเป็นอิสระทางด้านฮาร์ดแวร์ 2.10 ความเป็นอิสระของการใช้ระบบปฏิบัติการ 2.11 ความเป็นอิสระทางด้านเครือข่าย 3. ประโยชน์ของระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย มีดังนี้ 3.1 การทำงานเป็นไปแบบอิสระต่อกัน ระบบฐานข้อมูลช่วยให้สามารถควบคุมการใช้ข้อมูลภายในและกำหนดข้อมูลให้เป็นไปตามนโยบายของหน่วยงานแต่ละสาขาได้ เป็นเหตุผลสำคัญที่หน่วยงานธุรกิจหลายแห่งนิยมใช้ ระบบสารสนเทศแบบกระจาย เพราะสามารถแบ่งอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในการบริหารระบบสารสนเทศให้กระจายไปตามสาขาต่างๆได้ 3.2 ความสามารถที่จะขยายระบบ เมื่อขนาดฐานข้อมูลใหญ่ขึ้น การขยายระบบคอมพิวเตอร์จะทำได้ง่าย โดยเพิ่มหน่วยประมวลผลหรือสื่อบันทึกข้อมูล หรืออาจเพิ่มเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าไปในระบบเครือข่าย ก็สามารถขยายระบบได้ภายในสาขา 3.3 ความเชื่อถือได้และความพร้อมของระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นระบบฐานข้อมูลแบบรวม เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนกลางเกิดชำรุด การทำงานจะหยุดชะงักทั้งระบบส่วน ระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย ข้อมูลจะมีการทำสำเนาเก็บไว้มากกว่าหนึ่งสาขา ในกรณีที่เกิดความขัดข้องที่สาขาหนึ่ง ก็สามารถเรียกค้นข้อมูลนั้นจากสาขาอื่นได้ ทำให้ระบบฐานข้อมูลทั้งระบบทำงานต่อไปได้ 3.4 มีประสิทธิภาพสูง สาขาจะดูแลรับผิดชอบเฉพาะส่วนของฐานข้อมูล มีความสอดคล้องกับลักษณะการใช้งานจริง จะเรียกใช้สืบค้นข้อมูลในสาขานั้นๆ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านความเร็ว 4. ปัญหาของระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย 4.1 ปัญหาการปรับปรุงข้อมูล ปัญหาการปรับปรุงข้อมูล เกิดจากระบบฐานข้อมูลแบบกระจายยอมให้มีสำเนาข้อมูลซ้ำไว้ที่สาขาต่างๆ ได้ เพื่อให้ผู้ใช้เรียกใช้ข้อมูลได้เร็วขึ้น แต่ในกรณีที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงค่าของข้อมูล จะต้องปรับปรุงข้อมูลในทุกสาขาให้เหมือนกัน และถ้าระบบข้อมูล หรือฐานข้อมูลในสาขาใดเกิดเสียหาย ไม่สามารถปรับปรุงข้อมูลได้ ก็จะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งของข้อมูลขึ้นได้ 4.2 ปัญหาการควบคุมภาวะพร้อมกัน ระบบฐานข้อมูลแบบกระจาย สามารถนำเทคนิคการล็อกมาใช้ได้ในกรณีที่มีการป้องกันการใช้ข้อมูล เมื่อมีการเรียกใช้ข้อมูล หรือแก้ไขข้อมูลต้องแจ้งขอใช้ข้อมูล เพื่อล็อกการใช้ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วก็แจ้งปล่อยล็อก และถ้าหากเกิดปัญหากับสาขาที่เก็บข้อมูลนั้นอยู่ และในขณะนั้นสาขาอื่นๆ ก็เรียกใช้ข้อมูลนั้นอยู่ ก็จะเกิดปัญหาการเกิดล็อกค้างทั้งระบบขึ้นได้ 4.3 ปัญหาในการกู้ระบบ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงข้อมูลรายการหนึ่ง จะต้องทำกับข้อมูลที่อยู่ตามสาขาต่างๆ ให้ครบทุกจุด ถ้าเกิดความขัดข้องขึ้นก็จะต้องยกเลิกและย้อนกลับไปแก้ไขหรือยกเลิกแล้วทำใหม่ ซึ่งบางครั้งทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่ายมาก 4.4 ปัญหาในการประมวลผล ปัญหาในการประมวลผลเกิดจากการพยายามลดการติดต่อผ่านระบบเครือข่ายให้เหลือน้อยที่สุด ถ้าระบบจัดการฐานข้อมูลแบบกระจายไม่มีประสิทธิภาพพอ การเลือกขั้นตอนการประมวลผลมีความยุ่งยากซับซ้อน และทำให้การเรียกใช้ข้อมูลเกิดความล่าช้ามาก 4.5 ปัญหาในด้านการจัดการพจนานุกรมข้อมูล 1. จัดเก็บพจนานุกรมรวมไว้ที่ศูนย์กลาง 2. จัดเก็บพจนานุกรมรวมไว้ทุกสาขา 3. จัดเก็บพจนานุกรมบางส่วนกระจายไว้บางสาขา 4. จัดเก็บพจนานุกรมรวมไว้ที่ศูนย์กลางและจัดเก็บบางส่วนไว้ที่สา